เมื่อนักชกไทยครับไปเยือนนิวซีแลนด์ครั้งแรกครับชาวนิวซีแลนด์นึกว่าเป็นนักมวยประกอบรายการธรรมดาครับนักชกชาวนิวซีแลนด์พ่อหนุมผมยาวผู้นี้เลยคิดว่าน่าจะชนะอย่างง่ายง่ายครับนี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับการเก่งสีขาวนี่คือนกวีดเดวีครับมาเจอกับท่านั้นของแซมมาสเตอร์ครับในการเก่งสีดำครับผ่อนหนุมผมยาวรูปงามเขางามผู้นี้ที่กำลังไหวครูมวยไทยอยู่กลางเวทีครับ ทั้งคู่ครับเจอกันในศึกของทรงชัยนะครับศึกข,ของโปรโมเตอร์ทรงชัยที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับในการเจอกันระหว่างนักมวยไทยกับนักมวยจากนิวซีแลนด์ครั้งแรกนะครับวันเดือนปีนี้ข้อความไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับคาดการว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณปี2538 39หรือ40ินะครับที่ประเทศนิวซีแลนด์ครับดูครับแห่การวัครูของแซมมัสเตอร์พูนี้ไม่ธรรมดาทีเดียวครับ ถ่ายทอดสดครับที่ช่อง9อสมทนะครับนะฮะที่ตราด้านล่างเลยครับสำหรับท่านที่เข้ามาครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีครับนี่คือช่องพาคมวยไทยในใช้ภาษาทองแดงครับใช้ภาษาใต้ครับในการประกอบนะครับการพากนะครับหนึ่งเดียวคนนี้ครับโค้ชเชทีวีครับโค้ชเชทีวีครับหรือวิชิตสมบูรณ์นะครับปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับท่านเสียชีวิตที่เกาะสมุยนะครับ ในขณะที่ท่านกําลังเรียกว่าสอนมวยอยู่นั่นเองนะครับก็แสดงความเสียใจอีกครั้งนะครับหนึ่งในนักมวยไทยในตํานานของเรานะครับตอนที่ไป New นิวซีแลนด์ตอนนั้นคือเรียกว่าสื่อของ New นิวซีแลนด์ยังไม่ได้รู้จักมวยไทยมากเท่าไหร่เราเลยไปจัดมวยไทยที่นั่นครับเพื่อให้เขารู้จักมวยไทยครับเพราะฉะนั้นนี่เขาเลยคิดว่านกวีนะครับเป็นแค่นักมวยประกอบรายการธรรมดาครับเอามาดูดีกว่าครับว่าแซมมาสเตอร์ผู้นี้จะมีอะไรให้เราดูครับ ออกแข่งขวาไปครับนกหวีดครับขวามาครับแซมมาสเตอร์ยกขึนหนึ่งครับนกหวีดครับเจ้าของแชมป์ราชดำเนินครับสามสองสมัยนะครับแล้วก็แชมป์ของสภามวยไทยโลกนะครับเอา๋ะครับจังหวะนี้ครับเียบเดินเข้าหาครับนกหวีดครับแขงขวาจ่อขาโคนยางครับลูกเตะโคนยางให้ตานล้มครับจังหวะนี้ร้อยครับร้อยครับแม่ดูแซมมาสเตอร์ผู้นี้ครับตั้งการนี้ยกไหลขึ้นมาบัง บางทางเลยนะครับยกไหล่ซะสูงเลยครับถือว่าใช้ได้ครับจังหวะนี้ครับแคบเดินเข้าหาครับว่ายังไงดีครับอ่ากรรมการสับมือชกครับอืมหมัดมาเจอแข้งคืนครับแคบเดินเข้าหาครับนกวีดครับเรียกว่าตามบบตัมบี้ครับซ้ายแป๊บในครับฉัดเข้าไปครับฉัดซ้ายฉัดขวามาฉัดซ้ายมาไม่โดนครับด้านของแซมมาสเตอร์นกวีดนี้ตามยิกเลยครับ ตามยิกนี่คือตามไล่ครับแซมมาสเตอร์นี่แล่นเลยครับข้างหัวนี้เอาแข้งขวาครับจากนกววทครับโค่นยางครับสูงเหมือนต้นยางก็ต้องโค่นยางลงมาให้ล้มครับแหมเดินเข้ห้าครับแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายจัดซ้ายไปเมื่อสักครู่ครับลงนี้ครับแซมมาสเตอร์ก็เรียกว่าดูชั้นดูเชมไปก่อนครับนกววทครับแข้งซ้ายสาดไปครับสายนี้ไม่ถึงดีครับกรรมการต้องเข้ามาบอกเลยว่าชกกันหน่อยเปล่าชกกันหน่อยน้องเปล่าชกกันหน่อยครับน้องเปล่านะครับ แมมาโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้ชาวต่างชาติได้ดูครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขยันออกอาวุธหน่อยครับเก็บเดินเข้าหาครับย็บซ้ายครับจานั้นของแซมมาสเตอร์นงวีดครับเยียบเข้าไปครับเยียบไปแค่แค่ครับยยบไปแค่แค่ยยบไปแค่แค่คือขยับเข้าไปใกล้ๆครับแข่งซ้ายครับเต่ทำไงครับเหมือนสกู่ครับขวาครับโคนยางอีกแล้วครับฉัดโคนยางให้ตานมันล้มครับเก็บเดินเข้าหาครับเยยบซ้ายครับจานนั้นของแซมครับ แต่ภายในครับชัดภายในไปทันทีของนวีดชัดขวาครับเหมือนแซมจะเริ่มมีอาการเจ็บขาครับแม่สงไสยติดเจ็บข้าสงไสยติเจ็บข้าแม่เริ่มมีอาการพือโชครับอาการพือโชคือการแปลกๆครับทีบซ้ายครับแซมครับนกวิดเดินบดเดินบี้เข้าหาครับแข้งซ้ายครับนี่ครับเรียกว่าไม่รู้จากเสียแล้วครับกับนักมวยที่ขึ้นชื่อว่าแข่งหนักที่สุดนะครับเก็บเดินเข้าหาครับยับซ้ายครับแซมอืมโค่นยางครับ ชัดเข้าไปครับทนกขอนกหวีดนด้ได้น้าหนักนะครับจังหวะจากโคนครับแน่นตับแน่นตับครับเดินเข้าหาครับแซมว่าพือครับแซมว่าพือว่าพือไปว่าว่าอย่างไรครับเดินเข้าหาอืชัดขวาไปแซมเรื่องเมียกันโอ้แซมแซมเรื่องยกขาครับแหมแซมเพียงเสียแล้วครับแซมแซมดูเท่าว่าจะเพียงเสียแล้วครับเพียงเสียแล้วแปลว่าเพียงพรำนะครับเดินเข้าหาครับแข่งขวาครับแซมครับ นกบีดก็เดินตามติดเลยครับไม่ปล่อยให้ลุดครับอ้าวหมดยกที่หนึ่งครับพักก่อนครับมาเจอกันยกที่2ครับจังหวะนี้ครับขีมซ้ายมาครับถนนของแซมครับนกบีดเดินตามติดครับแข่งซ้ายสาดไปครับถนนของนกบิดครับขอบคุณคลิปจากไทยสตูดิโอด้วยนะครับแข่งขวาครับฉัดขาอ้ยถึงกับสะท้านครับแห่เกือบสะดุ้งโยงครับแซมครับแข่งขวาโอ้จะขึ้นพันเซียนครับอ้ยถายไปโอ้แซมได้ยิ้มครับโอ้ฉัดขาอีกทีครับ มีบนมีล่างครับนกวิดชัดไม่โดนครับแซมครับนกหวิดเดินตามติดระวังครับแซมครับยาเหลาเห้าครับยาเล้าเหลาเดี๋ยวได้ลมยาวถึงยืนครับฉัดขาไปครับแหมเกือบยักไงครับเดินเข้ามาครับด้านของแซมแข่งขวานี้ไม่โดนครับนี่ครับโอ้โหเสียท่ายักไงลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นก็เลยทีเดียวผมจังหวะนี้แอบเดินหาครับนกวีดครับตามบี้ตามติดเลยครับยับซ้ายครับแซมเจอแข่งซ้ายบันเสียนของนกวีดครับ แข้งขวาปันเซียนโอ้โ oh, ห oh. สุดลงไปนั่งอยู่บนพื้นครับอืม uh ห huh. ยกขึ้นไหวไหมน้องเบ้ายกขึ้นไหวไหมยกขึ้นไหวไหมไ,ไหม่ไมไม่ไหวครับโอ้ oh, ลุกขึ้นไม่ไหวครับยังมึอนอยู่เลยกรรมการโบกมือใบาบเลยครับยุติการโอ oh, ยืนรองร่ำให้อยู่ที่มุมเลยครับโอ้โดนการขอแข้งเดียวถึงกับร่ำให้เลยครับโอ้โ oh, ห oh. และนี่ครับคือนกวีดเดวี่ครับอื uh huh. เรียกว่าแข้งนี้สะเทือนนิวซีแลนด์ครับ โอ้แข่งเดียวเสียวทั้งนิวซีแลนด์เลยครับเรียกว่าไปทําให้เรียกว่าชาวต่างชาติที่นิวซีแลนด์ครับได้รู้จักและประจักษ์ในมวยไทยครับแม่เดี๋ยวเราไปดูกันอีกครั้งดีกว่าครับว่าจังหวะเมื่อสักครู่มันมาเร็วเสียเหลือเกินครับดูครับจังหวะนี้ครับนกบีดเดินตามติดครับแข่งซ้ายฉัดลําตัวไปครับนี่ครับแข่งขวาครับนงไปนั่งเเลงครับ แม่เราจะลุกขึ้นเรเหมือนมึนมึนลุกไม่ไวครับมาเหมือนหัวเอามาระวังครับระวังครับเดินนี่ครับโอ้โหอ่ะดูอีกครั้งเพื่อความสะายใจครับท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ครับอันนี้ที่ออกซ้ายไปครับเราหยยบซ้ายไปครับเราฉัดซ้ายนี่เป็นสัญญาณเตือนแล้วครับนี่ครับขึ้นขวาครับลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยทีเดียวครับโอ้โหนี่ครับโดนเข้าไปครับ แข่งนักวยไทยที่ได้ชื่อว่าแข่งหนักที่สุดในยุคนั้นนะครับโอ้ถึงกับยืนล่ําให้เลยครับทีมมุมครับก็เป็นทางด้านของนกวิดเดวี่ครับชนะเทนนิสกรดอเอาในยกที่2ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเจทีวีครับโอ้โหกตามเคลื่อนเลยหรือเปล่าครับต้องนวดกลามกันเลยทีเดียวครับนี่เขาตั้งสูงทั้งใหญ่กว่าครับดูท่าว่าเราจะต่อน้ำหนักให้ด้วยนะครับ เพราะว่าสูงขนาดนั้นนี่คิดว่าน้ำหนักน่าจะเยอะกว่าอย่างแน่นอนครับโอ้โหอาแล้วครับนี่ครับก็เป็นการมอบรางวัลมอบเข็มขัดแชมป์นะครับก็กอดให้กำลังใจกันนะครับสุภาพบุรุษนักมวยไทยครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโคชเชทีวีครับนี่ือชภาคมวยไทยโดยใช้สภาษาใต้ในการพากนะครับเดี๋ยวคนนี้โคชเชทีวีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อเราเอาวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปครับอ่าเราให้เข็มขัดแล้วก็ของเขาก็ได้ถ้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมลากันไปครับเดี๋ยวรอให้ภาพตัดกัเลยนะฮะ